จ้าสำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูขนมไทยโบราณนะจ๊ะมื้อนี้มาดามสิมาแชร์ สูตรขนม ข้าวเหนียวปิ้งเนาะจ้ะเฮ็ดกินง่ายๆอยู่ในบ้านของเฮาเนาะจะไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้ะก็มาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนนะจ๊ะสิมีข้าวเหนียวแช่นะจ๊ะ หนึ่งกิโล แล้วก็มีหัวกะทินะจ๊ะไผสิใส่เป็นกะทิกล่องก็ได้นะจ๊ะ ไอ้มันสิมีสองส่วนไอ้หัวกะทินี่เฮาสิใส่ ในการไอ้เฮ็ดข้าวเหนียวมูนนี่ ห้าร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ เฮ็ดไอ้ใส่กับมันนะจ๊ะ เฮาจะใส่สองร้อยห้าสิบกรัม เดี๋ยวมาดามสิขึ้นไว้ใน คลิปให้นะจ๊ะแล้วก็สิมีอันนี้เป็นมัน มันแก้วหรือว่าไผมีเผือกนะจ๊ะ ก็สามารถเอาไปนึ่งแล้วก็บดให้ละเอียดแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ ใส่ได้แต่อันนี้มาดามใส่เป็นเผือกกับมันผสมกันจะมีกลิ่นหอมนะจ๊ะแล้วแต่ไผมักแล้วก็สิมีใบตองนะจ๊ะ ใบตองนี่เฮาสิตากแดดก่อนเพื่อว่ามันสิได้บ่แตกนะจ๊ะ เฮาสินำมาฉีกมันให้มันเป็นขนาด สี่นิ้วนะจ๊ะความกว้างมัน แล้วก็มีเกลือป่นนำ หนึ่งหนึ่งส่วนสองช้อนชานะจ๊ะแล้วก็ น้ำตาลทรายนะจ๊ะ ร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ใส่ ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันหรือว่าไผมี ไม้ไอ้ไม้จิ้มลูก ไม้จ้ำลูกชิ้นก็ได้นะจ๊ะใส่ตรงที่มันแหลมๆมาหักเอาก็ได้ตามความสะดวกนะจ๊ะเอาบัดนี้พอเฮาหูวัตถุดิบและส่วนผสมที่เฮาสิ ทำแล้วเฮาก็ไปลงมือทำกันเลยจ้า นำข้าวเหนียวมานึ่งใส่ไฟกลางหรือไฟสูงนึ่งประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที อันดับแรกเฮาก็สิมาเฮ็ดไอ้ไส้มันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็สิใส่กะทิลงไป สองร้อยห้าสิบกรัมเนาะจ้ะ ไส้มันนี่เฮาสิเฮ็ดในช่วงที่เฮานึ่งข้าวรอไปก่อนเนาะจ้ะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายร้อยห้าสิบกรัม เกลือป่นเนาะจ้ะประมาณหนึ่งช้อนชา ส่วนน้ำตาลหรือความหวานนี่ไผ ไผมัก หวานหน่อยหวานหลายก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็สิใส่เป็น ไฟอ่อนเนาะจ้ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลมันละลายนะจ๊ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะจ๊ะ หลังจากน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็สิใส่ มันหรือเผือกของเราลงไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็กวนไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆจนมันเข้าน้ำเข้าเนื้อจน ให้ มันนี่หรือว่าเผือกเรานี่บ่ติดกระทะนะจ๊ะก็ถือว่าใส่ได้ ใส่มันเราให้ได้ประมาณนี้เนาะจ๊ะคือว่าความหนืดของมันคือว่า บ่ติดกระทะเนาะจ๊ะ อันนี้ก็ถือว่าใส่ได้ละเราก็ ไปเตรียมห่อกันเลยเนาะจ๊ะ หลังจากเรานึ่งข้าวเหนียวมาได้สักพักหนึ่งเนาะจ๊ะไอ้เราก็สิมากลับด้านกลับด้านข้าวเหนียวเนาะจ๊ะเพื่อสิได้ข้าวข้างเทิงมันสิได้สุกทั่วกันเนาะจ๊ะ หลังจากเรากลับด้านข้าวเหนียวเสร็จแล้วเราก็นึ่งต่อไปอีก ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีเนาะจ๊ะ ต่อมาเราก็มาเฮ็ดในส่วนของข้าวเนาะจ๊ะข้าวเหนียวมูนเราก็เทกะทิลงไปเลย ห้าร้อยห้าสิบกรัมเนาะจ๊ะ หลังจากนั้น เราก็ใส่ข้าวเนาะจ๊ะข้าวที่เรานึ่ง เสร็จแล้วเนาะจ๊ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็ ใส่ไม้พายหรือทัพพีเนาะจ๊ะตีหรือบี้ข้าวออกให้แตกเนาะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ ตามด้วยเกลือป่นเนาะจ๊ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเนาะจ๊ะเราก็ใส่ไอ้ไม้พายของเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะจ๊ะแล้วก็พักทิ้งไว้ยี่สิบถึงสามสิบนาทีหลังจากเราคนมาจนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะจ๊ะ เราก็ หาฝามาปิดไว้นะจ๊ะ ที่เราไอ้แช่ข้าวเหนียวไว้มื้อนี้เราก็สิมาไอ้กลับข้าวเหนียวขึ้นนะจ๊ะใส่พายของเรานี่ล่ะกลับขึ้น สิเห็นว่าข้าวของเรามันอืดเต็มเม็ด กลับข้าวเสร็จหาฝาหม้อมาปิดไว้ทิ้งไว้ห้านาที บัดนี้เราก็สิมาสู่ขั้นตอนการห่อกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นไส้ ไส้มันกับเผือกผสมกันนะจ๊ะ ใบตองเราก็เตรียมไว้ วิธีห่อก็คือ เราพับใบตองลงมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะ เฉียงเฉียงนิดนึงนะจ๊ะ เราก็พับด้านนี้ มา อืมอ้อมมันนี่ ให้มันเป็นลักษณะ ทรงกลวยแบบนี้นะจ๊ะ ทรงกลวยแบบนี้แล้วเราก็ตักเขาใส่ เสร็จแล้วเราก็ตัก ใส่มันใส่ เราก็เอาซ้อนดันดันลงมันจะได้แน่นๆนะจ๊ะ ก็เอาเข่าโปะหน้ามัน เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วนะจ๊ะ ใส่ส่วนของเราดันลง เสร็จแล้วเราก็ พับปากมัน เข้านะจ๊ะ พับทางซ้ายซะก่อน แล้วก็พับทางขวานะจ๊ะ จากนั้นเราก็พับปลายมันลง มาดามสิใส่ไม้ จิ้มลูกชิ้นที่บ่ได้ใส่เนาะจ๊ะกัด กัดจังไดก็ได้ให้มันอยู่เนาะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องมี สูตรมีพิธีรีตองอิหยังแล้วเราก็ไปปิ้งก็แกะกินคือเก่าเนาะจ้ะ มาดามเฮ็ดง่ายๆแบบนี้ แค่นี้ก็ให้มันเป็นห่อซื่อๆเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เฮ็ดไว้เอ้าเดี๋ยวมาดามขออนุญาตห่อให้เสร็จก่อนเนาะจ้ะแล้วเราค่อยนำไปปิ้งกันจ้ะไปก่อไฟเพื่อที่ปิ้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะตอนนี้ไฟมันก็ ถือว่าได้ที่แล้วบัดนี้เราก็สิตัก ตักขี้เถ้าใส่เนาะจ้ะมันสิได้บ่บ่ไหม้เนาะจ้ะ เอาขี้เถ้าใส่ไปเลย เราจะใส่เหล็กปิ้งแบบนี้ในการย่างข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาขนมเนาะจ้ะที่เราห่อเสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิใส่ลงไปในเตาเลย ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วเราก็ค่อยๆ พลิกกลับด้านเนาะจ้ะเดี๋ยวมันจะใบตองมันจะไหม้เนาะจ้ะ เอาเราย่างไปก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่า ย่างเสร็จแล้วมันสิสีสันหน้าตาเป็นแบบใดเนาะจ้ะนี่จ้ะพี่น้องก็เป็นหน้าตาข้าวข้าวเหนียวปิ้งของมาดามเนาะจ้ะที่ปิ้งเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็สิมีหน้าตาแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวมาดามสิชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่ารสชาติมันสิเป็นประมาณใดเนาะจ้ะอ่าเรามาเปิดชิมกันเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะถึงแม้ว่า หน้าตาห่อมันสิบ่งาม แต่ก็ พอใช้ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดประกวดหรือบ่ได้เฮ็ดขายนะจะเฮ็ดกินเอง เอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่จ้ะพี่น้องหน้าตามันก็สิประมาณนี้ ฮ้อนๆอยู่เลยเดี๋ยวมาดามไปชิมเบิ่ง อืม หอมหอมพี่น้อง หวานพอดีบ่หวานบ่หวานจนเลี่ยนแล้วจ้ะ เราสิกินทาง ใส่มันให้เบิ่ง อืม แซ่บพอดีจ้ะพี่น้อง อ่ะสำหรับใครอยากลองเอาสูตรนี้ไปเอ็ดเบิ่งกับลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เข้ามารับชมมาจะไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า